รถไฟรางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ช่วง แม่กาหลวง พะเยา ตอนแรกว่าบ่ายๆจะไปงาวคงจะไปสายๆนะครับเสร็จจากนี้น่าจะไป จะไปงาว มา ปรับแบบ ปรับแบบ ปรับแบบมาต่อด้วยเช็คปิ้นนะครับ ก็พามาอัปเดตนะครับ อัปเดตแล้วก็ดู การทำงาน โครงการ รถไฟรางคู่ เก็บภาพไว้นะครับไว้เป็น ความทรงจำดีๆที่เรามา บุกเบิก รถไฟสายเชียงรายนะครับ เชียงรายยังไม่มีรถไฟนะครับ รถรถไฟจะมีเชียงใหม่ลำพูน ปางนะครับมันจะแยกไปทางถนน เราก็มาบุกเบิกกัน สู้กันต่อไป ทาเคชิ